ตอนนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อหลุนนะครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลุน วัดอัมพวันนกทมก็เห็นว่าสร้างกันมามีประมาณ2465ถึง69ผมก็ไม่ทราบแต่ผมลงปี65ไป นะครับ ปี2465ไปนะครับครูบาอาจารย์ ตำหนิผมก็ยังชี้ไปที่จุดที่ผมเคยชี้นะครับก็คือตรงยันนะครับ ยันทางด้านแบบ เหนือใบหูของหลวงพ่อทางด้านขวานะครับมีอยู่3เส้น ที่เป็นตำหนิที่แบบ ที่ผมชี้ในเหรียญอื่นๆที่ผมถ่ายทอดถ่ายทำไปนี่ก็น่าจะเป็นเหรียญที่4แล้วมั้งครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญที่5นะครับ สำหรับหลวงพ่อหลุน วัดอัมพวันกทมเรานะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านดูไปที่ จุดเป็นจิตตายที่ผมพูดไว้นะครับครูบาอาจารย์ก็คือยันนะครับ ยันของหลวงพ่อนี่เลยครับ ที่จะให้ท่านได้ศึกษากันว่า เส้นแตกนี่ครับตรงยันเรียกเขาเรียกอุณาโลม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งในเรื่องยันเท่าไหร่นะครับเนี่ยครูบาอาจารย์ดูนะครับ เส้น3เส้นนี่เลยครับเนี่ย ที่แหลมแหลมเพี้ยวๆนี่เลยครับ ก็มีเส้นเนี่ยตรง อรหังนี่เลยครับเนี่ยเส้นเนี่ย เส้นในกลุ่มนี้นะครับ ที่จะชี้จุดเป็นจุดตายของหลวงพ่อ ได้เลยนะครับเนี่ยเส้นเนี่ย นี่เส้นตรงอรหังนี่เลยครับ เรามาดูเส้นตรงยันอุเขาเรียกว่าอุณาโลม <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยครับครูอาจารย์เป็นเส้นที่แบบ คมชัดมากนะ เป็นเส้นแตกที่คมชัดมากนะครับ3เส้นนี่ครับ ที่จะเป็นจุดเป็นจุดตายให้ท่านได้ศึกษากัน นะครับเพราะเป็นรอยแตกที่คมชัดมากนะครับครูบาอาจารย์ เนี่ยเส้นเนี่ย ครับตรงยันอุนี่เลยครับครูบาอาจารย์เนี่ย ก็เรียกอุณาโลมเนาะ ยันอุอุอุอะไรต่างๆเนี่ยเส้นพวกนี้ จะให้ท่านได้ศึกษากันเส้นนี้ต้องติด ชัดค่อนข้างโอจะมากนะครับครูบาอาจารย์ แล้วเป็นโหมองดูแล้วเพี้ยวเลยนะครับ เป็นเหรียญที่แบบว่ายึดเป็นตำหนิได้ก็คือ3เส้นนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับ3เส้นที่ผมว่านี่แหละครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมหน่อย ครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครูบาอาจารย์ ครับสำหรับ การกดไลค์กดแชร์เนี่ย3เส้นนี้ครับครูบาอาจารย์ ให้ดูเป็นตำหนิไว้ได้ศึกษากันว่า ถ้าหากว่ามีการแบบ ไม่ชัดไม่อะไรต่างๆ ก็อาจจะมีการเบลอการอะไรต่างๆ ก็น่าจะเป็นพระเลียนแบบได้นะครับครูบาอาจารย์ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับครูบาอาจารย์ ตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์นะครับดูหน้าหลวงพ่อให้ชัดๆครับนี่ก็เป็นเหรียญที่4แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญที่5ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูก่อนหลวงพ่อหลุน วัดอัมพวันกทมเรานะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน เหรียญก็เห็นว่าสร้างผมลงไปก็2495ครับก็แต่ว่าจริงๆเราก็เกิดไม่ทัน <laughs> ฟังเขามาดูเขามาครับ หลวงพ่อหลุนวัดอัมพวัน นะครับรุ่นแรกนะครับครูบาอาจารย์หูเชื่อมนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับ จุดเป็นจุดตายผมก็เน้นไปแค่เท่านั้นเลยครับ ก็คือตรงยันทางด้าน ขวาบนหูของหลวงพ่อนี่แหละครับข้างๆหูของหลวงพ่ออยู่ทางด้าน ขวานะครับ นี่ก็คือหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันหลวงพ่อหลุนวัดอัมพวันกทม นะครับ เป็นเหรียญที่แบบยุคต้นนะครับผมก็ถ่ายทำไปค่อนข้างออกจะเยอะ ครับ โอ้ตอนนี้ก็เกือบจะพันองค์เลยนะครับ จะพันคลิปแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ขอให้ไปศึกษาดูนะครับถ้าเราเป็นนักเล่นพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกๆหลานๆและเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาดูที่ศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนี่ครับ ก็ไปอยากจะไปดูของที่อื่นเปรียบเทียบดูก็ดู เอาก็แล้วกัน ความเก่าความเนียนความเป็นธรรมชาตินี่แหละครับเป็นเรื่องที่เสกสรรปั้นแต่งไม่ได้นะครับหลวงพ่อหลุน วัดอัมพวันกทมครับสวัสดีครับ